ค่ะยายดำ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าฝันแม่นบ่ค่ะยายดำ
ก็อันนั่นอยู่จ้าก็ฝันอยู่ แต่
ฝันว่าจังไหนแน่เว้าให้ FC เพิ่นฟังเลยค่ะยายดำงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่บ่คะเมื่อกี้ก็ฝันอยู่ฝันว่าอั่นเมื่อบ้านว่าซั่นเมื่อบ้านหลังเก่ากับยายซั่นขึ้นบ้านบัดนี้ก็ ถามว่าอั่น เอ๊ะเอายายว่าซั่น เฮามากันสองคนหนึ่งบ่อะนะ บัดนี้ว่าเออมีกันเท่านี้ตัวสิมาหลายคนแท้ยายว่าจั่งซี้ บัดนี้อั่น ขึ้นเมือทางบ้านบัดนี้บ่มีไผมีแต่ยายกับ ยายเฒ่า
อืม
เออบัดนี้ยายเฒ่าก็บ่ว่าจั่งใดเอ้าคือมาหลังเก่าน้อว่าซั้น
อืม
บัดนี้ ก็บ่มีหยังหลายดอกก็ฝันจั่งซี้ล่ะบัดนี้ก็บ่ได้คิดว่านั่นอันนี้ดอกแต่ว่าก็ฝันแต่ก็อั่น
จ้า
ก็บ่รู้ว่ามันสิมาอั่นออกตัวนี้เนาะซื้อเลขก็ได้ยายก็ไปซื้ออั่น20
ซึ่งยายดำฝันนี่ยายดำนี่ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะบ้านเลขที่
โอ้บ้านเลขที่ยายหั่นบ่อั่นมีบ้านเลขที่3ตัวเดียวจ้า
ค่ะ
หมู่ 11หั่นล่ะ
อืม ค่ะ
บ่มีตัวใดดอกเลขที่บ้านตัวเดียวหนึ่ง
บ้านเลขที่3
จ้า
ฝันงวดที่ผ่านมา
จ้างวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
บัดนี้ ยายดำตีเป็นตัวใดค่ะงวดที่ผ่านมานี่
ยายก็บ่คนมันนั่นปานใดเนาะตีก็20นี่แหล้วบ่คิดพ้อบ้านเลขที่เจ้าของ
อืม อืม
บ้านเลขที่มี3ตัวเดียวจักสิหาตัวใดใส่
โอ
เออเนี่ย
้
ไปบอกเพิ่นไปสอนเพิ่นฟังอยู่อั่นหม้องงานนำกันพู้นล่ะ
จ้า
จ้ะเพิ่นก็เลยตี บ้านเลขที่เท่าใดล่ะยายซั่นเพิ่นถามยายยายก็ตอบว่าบ้านเลขที่3ตัวเดียวตัวเนาะว่าซั่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
จักสิไปหาตัวใดใส่
อืม
เพิ่นก็เลยว่าฮ้วยบ้านเลขที่3ตัวเดียวมันมี3ตัวเดียว30ตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมซึ่งงวดที่ผ่านมาบางหนึ่งเลขออก3003เนาะ
เออ แม่นเออแม่นๆบางทรง
อืม
ยายก็บ่ได้สนปานใดเนาะเพราะว่ายายก็ฝันได้แต่สอนเพิ่นฟัง
อืม
เออยายก็บ่ชำนาญเลขปานใดดอก
อืม
แต่พูดมา
ซึ่งงวดที่ผ่านมาหลังจากอันงวดที่ผ่านมาหรือว่างวดถัดไป ยายดำนี่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ่
งวดบางหนึ่งหั่นบ่
จ้ะ
ก็ เสี่ยงอยู่ งวดบางหนึ่งบ่
ได้หลายปานใดค่ะ
อ๋อได้อยู่ ได้20,000จ้ะ
อ
ก็ได้ 20,000งวดที่ผ่านมาบางหนึ่งนี่ก็ได้หั่นดอก
ืม อืม
ก็บ่ได้หลายดอกก็ได้20,000นี่ล่ะก็เสี่ยงๆเบิ่ง <laughs> เงินบ่หลายคือเพิ่น
อืม
ก็เป็นจั่งบุญเพิ่นดอกแต่มาก็มาต่อเนื่องมาฝันอีกเนี่ยงวดเนี่ย
อืม
ให้เบิ่งเอาเด้อหั่นน่ะ
งวดนี้ฝันว่าจังใดบาดงวดนี้
ฝัน จ้ะงวดนี้บ่ก็ฝันว่าอั่นคือยังไปงานบวชเขาเจ้านี่ล่ะเอองานบวชบัดนี้คนหลายหลายว่าซั่น เพิ่นโลด โปรยดอกไม้ลงมาซั่นโปรยอั่นดอกไม้สวรรค์นั่นบ่โปรยมาซั่นมาหาซั่นแล้วมีแต่เสียงผู้ชายบ่เห็นตัวคนดอกเสียงผู้ชายบอกว่าเอาแม่เอาแม่ซั่นเพิ่นโปรยให้แล้วเพิ่นเจ็บแล้วเจ็บแม่ว่าซั่นว่าจั่งซี้บอกยาย
อืม
เออยายก็เลยเก็บเอาหอบใส่ถุงว่าซั่น
อืม
หอบว่าซั่นจนเต็มถุงนะหอบเอาหอบเอาว่าซั่นมันบอกหอบเอา ดอกไม้น่ะเพิ่นโปรยลงมาซั่นเก็บแม่ยายเก็บแม่ว่าซั่นหั้งเป็นเสียงผู้ชาย
อืม อืม
หั้งบ่เห็นดอกหั้งเป็นเสียง แต่คนห่อหุ้มๆแล้วก็ถามว่ายายเจ้าคือได้หลายแท้ว่าซั่นว่าน่ะเอ้าเพิ่นบอกเอาเนาะซั่นก็เก็บเอาโลดนะเจ้าเอาแม่ว่าซั่นก็คือบ่ได้ว่าซั่นเจ้าคือได้หลายแท้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืม
ยายก็เก็บเอาอีหลีในอั่นงานน่ะหอบเอาหอบเอาพู้นน่ะ สองมือแล้วโกยเอาโกยเอาพู้นน่ะตุ้มเลยนะ
อืม ซึ่งฝันแบบนี้ยายดำนี่คิดว่าอั่นตัวใดแนวทางตัวเลขตัวใด
โอ้ แนวทางตัวเลขติโอ้ ยายก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะมันหลายหลายก็ได้หอบเอายายก็ว่าแม่น มือสองข้างก็สิ559บ่เสียงผู้ชายขึ้นมารุ่น นี่ตามยายเว้าเด้อตามยายตีเอาเด้อเด้อยายตีว่า559นี่ล่ะ
อืม อืม
เนี่ยเพราะว่ามือ
ยายดำตีเป็น559
จ้ายายตีเป็น
อืม
559เนี่ย ซึ่งในความฝันดอกมันหลายได้ยินแต่เสียงเพิ่นมาผู้ชายทรง อันสิเฒ่านี่ล่ะหั้งบ่ถึงว่ากับเฒ่าเนี่ย อันนี้ยายตีเองเนี่ยยายตีเองว่ามือยายสองข้างนี่ก็ข้างละห้าแล้วนะ
อืม
บัดนี้ก็โกยเอาโกยเอาหั้นนะเสียงผู้ชายมา ก็ว่า559นี่ละว่าเลข
อืม559
จ้าลองเบิ่งเด้อ ยายก็ตอบเท่านี้ละ
อืม
จ้าก็ ถ้าซั่นก็ให้โชคๆมั่นๆกันซะ ละห้ามันก็ ห้าตัวละยายตี
มือข้างละหาสองข้างก็เลยตีเป็น55อันได้ตีเป็นเก้าบัดยาย
จ้า สอง ก็เสียงนั่นแหละมันมีพวกผู้เฒ่า หลายๆในงานหั้นน่ะ
โอ้เสียงผู้เฒ่าฮ้องบอก
จ้าเสียงผู้เฒ่าฮ้องบอกหั้นล่ะ
อืม
วัยทรง ผอมๆแน่ล่ะได้ยินเสียงเบิ่งเสียงคนนะผอมๆบ่เสียงคนบ่อ้วนบ่หยังเลยเสียงคนผอมๆแต่ว่าในงานมีแต่ผู้เฒ่า
อืม
เฒ่าแม่ยิงนำแล้วก็ แม่ยิงน้อยแต่ว่าคือผู้ชายนี่หลายหั้นนะ
อืม
ในความฝันเดะนี่ ฝันตอนสิแจ้งนี่ล่ะ
อืม
เขาเล่าได้อะ โกยเอาโกยเอาว่าซั่นนะ ในความฝัน
ซึ่งยายดำฝันแบบนี้ยายดำเสี่ยงหยิบลอตเตอรี่หรือเสี่ยงจังไดไว้ล่ะบ่ยายดำ
เจียงแล้วจ้ะเอาลอตเตอรี่ไว้แล้วนะ ไปซื้อมาไว้แล้วนะลอตเตอรี่เนี่ย
อืม ยายดำนี่ลงทุนไปตัวใดคะนี่
59จ้ะ
โอ
59นะ
้
559นี่ ประมาณ 5ใบอะจ้ะพอดีอยู่ในแผงเขาน่ะหมดเลย
อืม อืมซึ่งมื้อนี้ถือมานำบ่ยายดำ
เอามาอยู่จ้ะมาอยู่แต่ว่าได้2ใบ3ใบอยู่บ้าน
เอามาโชว์ให้ FC เพิ่นเบิ่งนำแหน่ยายดำ
เอาก็ว่าซั่นเนาะ
เพื่อมันสิเป็นรางวัลใหญ่เพื่อ FC เพิ่นสิได้โชคได้ลาภนำ
แต่ว่ามันอยู่ในโทรศัพท์กูได้ประกาศ กดได้บ่ไง
จึงยายดำเสี่ยงลอตเตอรี่ไปแล้วนี่เสี่ยงซื้อมาแล้วนี่มาฝันดีฝันหยังอีกเพิ่มอีกบ่ยายดำ
กะ ฝันแต่มื้อนั่นล่ะจ้ะคันเคยฝันจังซี่มันสิเศร้ามื้อเดียวเลยแล้วสิบ่ได้ฝันอีกนะบ่ทำ
ฝันทีเดียวคือจบเลย
จ้ะฝันเทื่อเดียวคือจบเลย
เออ
เนี่ยจ้ะ
ค่ะ FC เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อยายดำเพิ่นลงทุนตัวใดไว้
เนี่ย
เอาลงต่ำๆหน่อยนึงค่ะยายดำค่ะ
นี่บ่
เอาสิซูมให้
เนี่ยค่ะ
FC เพิ่นเบิ่งกัน
นี่
ซึ่งยายดำเสี่ยงไว้559ค่ะพี่น้อง
จ้ะ
FC ค่ะใบหนึ่งหัน391 559อีกใบหนึ่งหัน957 559ค่ะ สำหรับ FC ท่านใดชื่นชอบกะ มักน้ำยายดำกะเก็บไปพิจารณาเด้อค่ะพี่น้อง FC เด้อยายดำลงทุนไป559ว่าซั่นค่ะพี่น้อง FC ค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยผู้ใดมักก็ได้ค่ะเก็บไปพิจารณาซึ่งยายดำลงทุนไป2ใบแล้วค่ะพี่น้อง
อ่า
FC ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม อืม
ค่ะ สำหรับ FC ท่านใดชื่นชอบกะเก็บไปพิจารณาเด้อพี่น้อง
นี่นะ
FC เด้อซึ่งยายดำลงทุนไป2ใบแล้วค่ะ ซึ่งวันที่ผ่านมายายดำเพิ่นก็ฝันได้แต่เพิ่นตีบ่เป็นเพิ่นฝันว่าบ้านเลขที่เพิ่นน่ะค่ะพี่น้องบ้านเลขที่เพิ่น3เนาะ ค่ะ ซึ่งยายดำเพิ่นก็ฝันแม่นทุกงวดอยู่แต่ว่าเพิ่นตีบ่เป็นค่ะพี่น้อง FC ค่ะซึ่งยายดำเพิ่นก็ฝันแบบนี้ล่ะส่วน FC สิตีเป็น บ่คือยายดำก็ตีได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งยายดำเพิ่น
เอาก็กัน
ทวนความฝันใหม่ก็นะยายดำฝันว่าหยังเกาะให้ FC ฟังใหม่อีกเทื่อนึงเนี่ยค่ะ
โอ้ โอ้ บ่อันฝันว่าไปคืองานบวชเขาเจ้าแต่มันอยู่ไสบุอย่าบัดนี้
ค่ะ
คนหลายหลายซั่นล่ะมีเสียงผู้ชายหั่นบอกว่าเอาแม่เอาแม่เพิ่นโยนให้แล้วว่าซั่นยายว่าซั่นข้อยละไปหอบเอาซั่นหอบได้เอาถุงมาใส่เอาแม่ซั่นเอาถุงมาใส่เอาคือปรากฏว่าถุงหิ้วจัก3ใบนี่ล่ะบัดมียายหนึ่งอยู่ว่าซั่นเจ้าคือได้หลายแท้ยายว่าซั่น
อืม อืม
เพิ่นบอกให้หอบเอาว่าซั่นข้อยก็เลยหอบเอามือสองข้างโกยว่าซั่นโกยประมาณจัก3เทื่อพุ่นล่ะ
อืม
แต่เสียงผู้ชายก็ทรงสิเฒ่านี่ล่ะ
อืม
คนผอมๆล่ะมึงส่งฟังน้ำเสียงเด้ออันนี้ ยายก็เลยเอาเลยเห็นแล้วเพิ่นบอกเอาก็เอาตัวเสร็จแล้วเพิ่นให้เนาะก็เอารถแล้วเสร็จแล้ว โกยเอาโกยเอาหั่นแล้ว ยายนั่นเบิ่งว่าซั่นว่าเจ้าคือได้หลายแท้ว่าซั่นเอาเพิ่นบอกเอาถุงมาใส่ว่าซั่นเด้
อืม อืม
ได้ถุงหิ้วมาก็ใส่เอาใส่เอาบักไงถุงบักไงหอบเอาว่าซั่นนั่นน่ะ
อืม
เท่านั้นแหละในความฝันก็ได้ก็บ่หลายฝันสั่นบ่ได้ตื่นก่อนตอนแจ้งมานึ่งข้าวใส่บาตร
วันนี้ยายดำฝันแบบนี้ยายดำตีเป็นตัวใดเกาะบอก
จ้ะ
FC ฟังไหมในยายดำ
อันตีบ่ก็ตีว่ามือสองข้างก็ข้างละห้าแล้วเนาะ
จ้ะ
ยายก็ หอบโกยมาใส่โกยมาใส่เสียงผู้ชายก็ คิดว่ามือสองข้างนี่ก็ข้างละห้าแล้วนะเสียงมาผู้ชายนำทรงเฒ่าก็สิเก้านะ
อืม
ผู้เฒ่ามีแต่งานมีแต่ผู้เฒ่านะบ่มีหนุ่มเลย ในงานน่ะมีแต่ผู้เฒ่า ยายก็เลยตีว่าเออเอา559แล้วไปถึงมือสองข้าง
อืม
เออก็เลยลองเบิ่งหั่นละ ก็ไปเอาลอตเตอรี่มาสองใบหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ
เอา FC ท่านใดชื่นชอบกับยายดำฝันแม่นก็เก็บไปพิจารณาเด้อค่ะเม็ดเดียวค่ะ559ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของยายดำฝันแม่นค่ะ เม็ดเดียว559ค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เก็บไปพิจารณาหยิบตับลอตเตอรี่ค่ะสำหรับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องแหม่มพาโชคค่ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคโชคมันมันสุขุสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ